เออตาเขารักหนูอยู่แล้วนะบอลนะ เออ
อืม
เออ <laughs> อืม ให้
ตาให้พรยังอ่ะ
เดี๋ยวไปให้ทีเดียวพร้อมกัน
เออ ไป ให้ยายหน่อย เออหลานเอ้ย <laughs> เออ
อ้าวเดี๋ยวต้องคุยกับปฐมฤกษ์ก่อน
เออครับ
จะฟังตาหรือเปล่า ฟังนะ
ทางนี้หน่อยนะ
ก็ได้ไปเยอะครับ
ฮะ
อืม
ก็ฝึกตัวเองด้วยได้ได้ได้อะไรหลายๆอย่างจากตา
มันเป็นวัคซีนป้องกันตัวหนูเองเนาะแต่ตรงนี้ที่ตาใช้ตาว่าตาอะไรทุกอย่างเนี่ย
อืม
นะ ต้องการให้หนูเป็นคน
อืม
เหมือนเห็นไหมไอ้ไวรัสอะไรนะโควิดเนี่ย
อืม
ก็ยังมีวัคซีนป้องกัน แบ่งตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ ที่ตาเตือนให้หลายตัวเนี่ย แล้วหนูค่อยลืม นะค่อยลืม ตอนนี้ได้อย่างเดียวเฮ้ยได้เลยไหม
ครับ
ทำกับข้าว
<chuckles>
อย่างอื่นไม่เอาแล้วกดปุ่มอย่างอื่นน่ะเอาข้าวอย่างเดียวโอเคใช้ได้แต่กับข้าวอย่างเดียวเนี่ย แล้วไปทำให้ย่ากินป่ะ แล้วย่าว่าไง แล้วว่าไง
<laughs>
เออกินอร่อยแล้วคือได้กับข้าว
ครับ
แต่ไอ้พื้นฐานเนี่ย
นั่งลงไปเลยแล้วให้ลูกๆเรียกเป็น
อืม
ที่ตาให้ในพื้นฐานเนี่ยคือความอดทน ความอึด เนี่ยถามพ่อที่เป็นยังไง
ครับ <chuckles>
พ่อต้องค้นคว้าต้องอะไรทุกอย่าง นะมาทำเนี่ยเช่น เอ้ยเบาเว้ยบุหรี่ มึงขนาดกระปุกขนาดเนี้ย แม่งยัดเต็มหมดเลยบุหรี่
<chuckles>
เนาะ แล้วแก้วเยี่ยวไอ้ขวดเยี่ยวอ่ะเลี้ยงเป็นตับพ่อมาดูมั้งยัง
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ <chuckles>
นะ ตาขอเถอะตัวเนี้ยเนาะ เพราะเราพ่อก็ไม่มีเราตาก็ไม่มี ตัวนั้นน่ะ ทำอะไรเราก็ต้อง รักษาพื้นที่ ให้เกียรติ ยายทำอะไรทำงานอะไรยาย เป็นครู เป็นครู แล้วหลานอย่างเงี้ยอายเขาไหมลูก
<chuckles>
ฮะ แล้วตาทำงานอะไรมาอยู่อย่างเงี้ย กระจอกกระจอกเนี่ย ฮะ ตาเป็นนายก
อืม
แล้วหลานจะทำงั้นเหรอลูก
อืม
ที่ตาบีบบีบหนูเนี่ยทุกอย่างให้หนูเป็นคน
อืม
นะ คือทำให้หนูเป็นบุคลากรที่ ให้ชาวบ้านเขายอมรับอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นหนูอย่างนี้เลยหนูทำขนาดเนี้ยหนูยังไม่ดีอีกเหรอตา
<chuckles>
คิดยัง
ได้ยัง
คิดยัง คิดยังคิดครับเนี่ยครับยังไงลูก
ที่กับสุขภาพ
นะ นี่ตาเห็น พ่อพ่อหนูนะ เออพ่อหนูเป็นคนดี เนาะ พยายามเลี้ยงลูกพยายามดูแลลูกขนาดนี้ ตาเคยพูดไหม บุหรี่ ตาพูดว่าไง
ก็พอได้ก็พอ
อายพ่อไหม
ครับ
เออเกรงใจพ่อไหมอายพ่อไหม มึงได้เงินจากพ่อไปเบิกจากยายย่ายายไป ไปซื้อบุหรี่ดูดโอ้โห ขนาดเนี้ย เหยียบเต็มแม่งหมด นะ อันนี้จะทิ้งไม่ทิ้ง โน่นอยู่ในตู้เสื้อผ้า เนาะเอาไว้ทำไมลูกแล้วเหม็นไหมเสื้อผ้า เหม็นไหม แล้วฉี่ก็ <laughs> เลี้ยงเป็นตับ คนเราจะดีนะห้องนอนเราต้องสะอาดก่อน ลองปรับตัวสักใหม่ไหมลูก เนาะ แล้วพ่อให้มาเรียนเนี่ยอย่างเช่นมาปีที่แล้วเนี่ยเป็นไงเสียโอกาสเป็นหนึ่งปี เพื่อนไปแล้ว แล้วหนูก็ยังช้าเขาหนึ่งปี แล้วปีนี้ตายังไม่รู้เลยเพราะว่า ไอ้เวลาเรียนเนี่ยทางโรงเรียนยังไม่ส่งมาหาตา เนาะตามแต่ก็ส่งมาเข้าเรียนไม่เข้าเรียนไม่รู้ นี่ชีวิตหนูเองไง แล้วพรุ่งนี้พ่อหนูจะตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าถามพ่อไม่ตื่นทำไงใครจะดูแลหนู ก็เหลือตาเหลือยายเหลือย่า เนาะต้องปล่อยให้จบ แล้วถ้าหนูปล่อยอย่างเงี้ยมันได้ไหมเพื่ออนาคตตัวเองอ่ะ เราจะมาทำให้หนูว่าโอ้ยลำบาก คือตาเคยไปอาศัยเขาอยู่ก่อน จึงใช้ระบบนี้มาใช้กับหนู นะ แล้วมันทำแล้วมันได้ดีไง จึงมาใช้เออจะหนูเป็นยังไงนี่ยายก็บ่นตาตลอด ไม่ได้เด็กสมัยนั้นกับสมัยนี้มันต่างกัน มันไม่ได้ อะไรเงี้ยไม่ใช่ วินัยคือวินัยระเบียบคือระเบียบ ถ้าไม่รักนี่ตาไม่แยแสแล้วปล่อยแม่ง ช่างมึง เรื่องของมึง หนูโตเป็นหนุ่มแล้ว มีเมียได้แล้ว เนาะตามระเบียบ ไม่ไปตัดเผ้าตัดผม แล้วก็ปล่อยหนวดเฟิ้มเขาไว้ปล่อยไว้ทำไม ฮะ แล้วแก้วจะกระทืบมันไปหาแล้วเรื่องหนวดมันเนี่ย ไว้ทำไมดูนะใส่หนวดแล้วดู นะ เราทำให้เหมือนกับชาวบ้านเขาธรรมดาไปยังไง หนูก็ทำอย่างนั้น อย่าเพิ่งไปเวอร์ไปอะไรกับเขา ตาไม่ได้มองหนูเวอร์นะ หนูก็เหมือนหลานคนนึงอะลูกคนนึง มานั่งดูแลอย่างเงี้ย บางทีหมั่นไส้กับมาตาก็เฉยไม่รู้ไม่ชี้ชีวิตมึงยังไง แต่มันก็อดไม่ได้ไง เนาะ เนี่ยอย่างตามอบงานไปหนูต้องดูต้องสู้ เนี่ย ตาเฉยเลยแม่งตังก็ไม่จ่ายให้ ทุกทีเมื่อก่อนตาจ่ายไหม จ่ายแล้วทำอย่างเงี้ย ใช่ไหมไปก็ ตามภาษากูอะ แค่นี้กูไม่พอใจกูก็กลับไปนอนอยู่ใกล้ ไปถุนบ้าน เราทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องเอาใจเข้าใส่อะเสร็จไหมอย่างไร
อืม
นี่เราไปทำงานกับใครเนี่ย เจ้านายเขาก็รัก เนาะเราทำงานแล้วใส่ใจ เราทำงานเงี้ย มีความสุขสบาย ไปนั่งกดปุ่มเอ้ายายบอกเฮ้ยบอสทำกับข้าวหนูก็เอาเครื่องไงโทรศัพท์ไปวาง อ้าวไม่ไปแล้ว อะไรอย่างนั้นทำอะไรเสร็จเป็นเรื่อง หนูมีเวลาหนูก็นั่งเปิดโทรศัพท์นอนบ้าน ตาบอกไม่เกินสามทุ่มนะ หนูจะอยู่สว่างอะไรเรื่องนึงไงเรื่องของหนูอะ แล้วถามว่าเช้ามาตื่นทันไหม คือฝึกกันเป็นนิสัยไง เอาตื่นตีห้ามีเวลาเยอะแยะมีเวลาทำงานน่ะ เราตื่นเช้าเรามีมีโอกาสมากกว่าชาวบ้าน เนาะชาวบ้านตื่นสิบเอ็ดโมงมีเวลามากี่โมงลูก นะ พอสิบเอ็ดโมงก็สิบสองในชั่วโมงเดียว นะเริ่มงานสิบสามสิบสี่ ใช่ไหมสิบสามหยุดใช่ไหมชั่วโมงนะสิบห้าสิบหก ใช่ไหมทำงานสามชั่วโมงวันนึงมันได้เท่าไหร่อะลูก กับคนที่ตื่นตีห้าเขาทำได้มากกว่านั้นไหมลูก นะ ตาฝากนิดให้คิด หนูไม่คิดไง อะไรกูมีชีวิตอยู่ไปวันวันวันหนึ่งไม่ใช่นะชีวิตเดี๋ยวนี้ เห็นไหมไปซื้อผักเมื่อก่อนหนูซื้อเท่าไหร่ห้าบาทกำนึงใช่ไหม เดี๋ยวเท่าไหร่ยี่สิบบาท ถามว่าหนูหาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม พ่อส่งมา ใช่ไหม ยายก็ตามนั้นแหละไม่เคยคิดไอ้เรื่องค่าข้าวค่าลาและหลานอยู่อะ เอาแค่เรื่องค่าศึกษานะจบ อยู่กันกินกันไปอยู่ แล้วลูกก็อยากจะเลี้ยงอย่างนั้นยายก็บ่นตา มันไม่ได้แล้วเด็กรุ่นนี้ไม่ได้มันทำไม่ได้ล่ะถ้าทำให้ได้อะ มันก็จะไปเหนือกับอีกหลายๆคน ใช่ไหม มันไปกดเกมกดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอะ มันไอ้เรื่องนั้นเรื่องที่หลังไง หลังจากหมดงานไปแล้วก็มานั่งวิเคราะห์เราเปิดเกมเปิด เฟซต่างๆดูเนี่ยอันไหนดีเราเก็บไว้ไหนเลวเราก็ทิ้ง ตาชื่นใจนะหนูไม่ไปไหนอ่ะชื่นใจนะ แต่พยายามที่ว่า <laughs> นะ <laughs> จะไปตัดผมหายไปแล้ว จะไปสวนหายไปแล้ว ไม่ได้ คือนี่คือวินัย <coughs> ตาชอบใจตัวนั้น นะหนึ่งนะ ที่ว่าเนี่ย เออ ไปได้นะ สอง ทำกับข้าวได้ สาม รู้จักซักผ้าตัวเอง โอเค แต่สี่เนี่ย ดูวินัย หน้าที่เราทำอะไร หนึ่ง ดูแลบ้าน นะ แค่อาทิตย์ละครั้ง กวาดถู แล้วดูขี้หมาทางนอกอ่ะ มันมีตาบอกเฮ้ย ดูแลที่ อะไรอย่างนั้น อะไรที่ตาไม่มีเวลาเนี่ย ก็จะจะมอบให้หนู
เข้าอารมณ์เพลงทันที
ทุกวันเนี่ย ตาเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
คือ ผมคิดว่า
ตาต้องทำงานน่ะ
เป็น magic moment ในการร้องเพลง
มีเวลาตาจะมานั่งทำ
เพราะว่า ผมกับเขาไม่เคยเจอกันมาก่อน
ถังขยะไม่ต้องบอกเรามันเต็มหนูก็ต้องเก็บ
เจอกันครั้งแรกคือเมื่อกี้เลยแล้วก็ร้องกันแล้ว
เอ้ยไอ้ตรงหน้าเต็มยังเต็มอยู่หนูทิ้ง
มันก็เหมือนเป็นการจูบกันสดๆเลยแล้วรู้สึกว่าเออเราได้สม
ไม่ใช่ หนูเห็นแล้วหนูต้องเคลียร์
ในการร้องเพลงแล้วก็ด้วยความ
นี่ว่าต่อหน้าพ่อหนูเลย
พลัง ของความหมายของเมโลดี้มันแข็งแรงอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า
เนาะเพราะอะไรเนี่ย คือนี่วิธีการเสริมวัคซีนให้หนู
เหมือนที่ก่อน ก่อนจะร้องบอกนะว่าผมปล่อยใจให้น้องเพลง
ไม่ใช้หนูให้จนโอ้โห
ถึงแม้ว่าน้องจะมีการโชว์บ้างแต่ก็รู้สึกว่า
ไม่มีเวลาไม่อะไรไม่ใช่ นี่เสริมวัคซีน
นี่คือครั้งแรก และครั้ง
นะ จะแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ต่อไปผมคิดว่ามันไม่มีโอกาสได้แน่ จะได้ร้องเพลงกันครั้งต่อไปเหรอครับอย่างนี้
ตาเนี่ยเห็นไหมให้เข้าไปทำสวน เออ แล้วหนูก็ต้องสนใจหน่อยว่าปลูกต้นไม้ปลูกยังไง ผสมดินยังไง
มาถูกทาง
เมื่อก่อนตาอยู่สวนน่ะ
เก่งมากเลยเยี่ยมครับ
เชื่อไหมว่าตาอยู่ปหนึ่งยังใกล้ตา ไล่ควายเขานั่งกอดเข่าแม่คุณหนูคณา ยุงมันกัด เอาควายไปล้าง ควายกว่าจะออกมาจากคอกได้ ใส่กุญแจ คิดดูกุญแจเนี่ยมันติดขี้ควายอ่ะ มันเค็มอ่ะ มันจะออกไหม ถอดเสื้อกางเกงตัวเดียวอ่ะ ยุงกัดไปหาเหลือบด้วย แต่หนูยังไม่ถึงขนาดนั้นไง แค่แค่ตรงนี้เอาแค่ชีวิตภายนอก หนูจะได้มีวัคซีนมาป้องกันตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้ รู้จักใช้ประโยชน์ของเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะ ตามสารพ่อหนูนะไม่ใช่อะไรที่พูดอย่างเงี้ยนะ ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะบุหรี่อ่ะ อย่าไปถึงขนาดนั้น นะ สุดท้ายคือเยี่ยว เยี่ยวแล้วก็มาเทเทซะ ตื่นแต่เช้าหน่อย นะ มาเทอย่าให้เห็น มันเสียหายหมดอ่ะ ทั้งตายายพ่อหนูลูกใครวะ อะไรอย่างนี้ แล้วเลี้ยงลูกไม่สั่งไม่สอนเลี้ยงยังไง อยู่กับตากับยาย ยายก็เป็นครู ตาก็เป็นนายก ทำไมหลานเป็นอย่างนั้น อะไรเงี้ยมัน มันเสียหายหมด เนาะ พ่อก็เป็นผู้รับเหมา มันไม่ถูกต้องนะลูกนะ ปรับตัวสมัยกลับตัวกลับใจสมัย โอเคนะ อ่าดูดิตายไปดูดิ